ทำไมพระสงฆ์ท่านถึงอ้วนทั้งๆที่ฉันอาหารเพียงมื้อเดียวนะครับโอเคครับคำถามนี้ดีมากๆเลยครับแล้วก็ผมขออนุญาตตอบจากประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมเคยบวชเรียนมาด้วยนะครับแล้วก็จากข้อมูลเชิงสถิติที่จะเห็นว่าวิกฤตโรคอ้วนก็มีในกลุ่มพระสงฆ์ก็ค่อนข้างมากนะครับปัญหาหลักใหญ่ๆเลยครับก็คือหนึ่ง พระภิกษุสงฆ์ท่านนะครับไม่สามารถเลือกอาหารฉันได้นั่นเองนะครับท่านสามารถฉันหรือรับประทานอาหารได้เฉพาะจากที่ญาติโยมตักบาตรมาให้เท่านั้นถ้าเป็นอาหารที่ดีก็ว่าไปอย่างครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาหารที่โอ้โหหนักแป้งไขมันสูงหรือน้ำตาลเยอะๆจากพวกของหวานอย่างเงี้ยครับมันก็ยิ่งนำพาความอ้วนมาให้แม้ว่าจะรับประทานเพียงมื้อเดียวก็ตามนะครับและที่สำคัญอาจจะส่งผลพวงต่อมาก็คือถ้าเกิดว่าได้รับสารอาหารที่ไม่ดีไม่ค่อยครบทั้งห้าหมู่ก็อาจจะทำให้สุขภาพเสียระบบเผาผลาญแย่ลงก็เป็นได้ก็เลยยิ่งทำให้อ้วนเข้าไปใหญ่สองเลยครับก็คือพระสงฆ์ท่านนะครับส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีการขยับร่างกายกันเยอะครับก็เลยอาจจะไม่ค่อยมีการเผาผลาญหรือใช้พลังงานเท่าไหร่ก็เลยยิ่งอ้วนเข้าไปใหญ่ดังนั้นวิธีแก้ตอนที่ผมบวชเรียนนะครับก็คือจะหากิจกรรมทำครับจะเดินจงกรมบ่อยๆหรืออาจจะกวาดลานวัดหรือว่าทำความสะอาดกุฏแบบนี้เป็นต้นครับข้อสามข้อสุดท้ายครับที่ผมเห็นปัญหาใหญ่เลยเหมือนกันนะครับก็คือพระสงฆ์ท่านบางทีนอกจากการรับประทานอาหารแล้วก็จะมีการดื่มน้ำปานะอย่างเงี้ยครับน้ำปานะคือน้ำหวานแล้วก็ดื่มกันเยอะมากมันก็เลยยิ่งอ้วนหนักเข้าไปใหญ่เลยสุดท้ายเลยอยากฝากไว้นะครับว่าไม่ว่าเราจะมีวิถีชีวิตแบบไหนก็ตามก็ขอให้เลือกทานอาหารที่ดีมีประโยชน์ไว้นะครับครบทั้งห้าหมู่ในสัดส่วนที่ดีกับความต้องการของร่างกายออกกำลังกายบ้างเพื่อสุขภาพและรูปร่างที่ดีถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วลองไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ